สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับน้ำหอมตัวนี้นะครับ Xerjoff Nio นะครับ มันเป็นลาย Shooting Star นะครับ ตัวนี้ จริงๆผมก็เคยทำของ Uden ไปแล้วแหละ แต่ว่าการแพ็กเกจอะไรเงี้ย จริงๆมันเหมือนกันหมดเลยนะ ก็จะมาด้วยกล่องนี้ก่อนนะครับ เป็นกล่องขาวข้างนอก ซึ่งเอาไว้กันกระแทกครับ ผมว่าดีมากเลย พอเปิดกล่องมามันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อ อันนี้คือผมแกะมาแล้วแหละ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะเก็บน้ำหอมไปเป็นอย่างดีนะครับ แม้กระทั่งซีลผมก็จะเก็บไว้ เพราะว่ามันก็ยังกันแบบกันน้ำกันความชื้นกันกล่องเป็นรอยได้ ผมว่า อืม มันก็มีเหตุผลที่ควรเก็บนะ แต่บางคนก็ไม่เก็บนะครับ ก็ไม่ซีเรียสนะครับ โอเค แต่ว่าผมเนี่ยชอบเก็บหมดเลย พอแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ เป็นกล่องของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกับของ Uden นะครับ ที่ผมได้เคย unbox ให้ดูนะครับ โอเค เปิดมาก็เป็นอย่างนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็น หินอุกกาบาตนะครับ ตามชื่อลายของเขา นี่ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อนนี่ครับ หินอุกกาบาต เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีตรงนี้บอกว่า อ่า เป็นตกจากที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ที่ไซบีเรียนะฮะ ตกวันที่เท่าไหร่ก็มีบอกด้วยนะ เออ ก็เป็นการสร้างสตอรี่ แล้วก็สร้างความหรูหราให้กับแบรนด์ ให้กับลาย ลายนี้นะครับ Xerjoff Nio ตรงนี้เขาจะ เขาจะดึงขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวผมดึงให้ดู เนี่ย ดึงขึ้นมาเพื่อตั้งโชว์อย่างนี้ได้ เขาจะดึงขึ้นมาได้ ดึงให้มันเฉียงอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็มีผ้าคลุม โอเค ในตัวน้ำหอมขวดเขาก็จะเหมือนอูเด้นเลยครับ แต่ว่าตรงจะมีแค่ตรงนี้ครับ ที่มีคำว่า Nio นะ โอเค ส่วนกลิ่นของเขานะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยทำกลิ่นออกมาได้ธรรมชาติมากๆนะ เปิดเนี่ยมันจะเป็นแบบแนว แนวซิตรัสเขียวๆ เดี๋ยวผม ผม ผมสเปรย์ให้ดูนะ สเปรย์พุ่งมาเป็นฝอยแล้วก็แบบ ชอบมาก มันดีหมดเลยนะ ของลายเนี้ย กลิ่นของเขาก็ เปิดมาจะเขียวๆเลยนะครับ เขียวๆ citrus แล้วก็ เอ่อ มีกลิ่นที่ชัดเลยก็คือเป็นดอก อ่า เป็นเนโรลี่นะ เนโรลี่เนี่ยมันก็จะมากับ จัสมิน ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนแบบ white flower อะ ดอกไม้ขาว สดชื่น แล้วก็มีความเขียวของเบอร์กามอตของอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วย green note ตัวเนี้ยเป็นลายที่เขาผลิตมาในปี สองพันเก้า นะครับ ก็ไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าคนก็ไม่ได้ว่าใช้กันเยอะนะ คือหาคนใช้นี่ยาก ยากเหมือนกันนะ ใน ในประเทศไทยไม่มีขายนะครับ ต้อง ต้องสั่ง ต้องสั่งเท่านั้น แล้วก็ในเรื่องของพอกลิ่นเขาเปิดแล้วก็พัฒนาไปแล้ว ในระดับหนึ่งเนี่ย ไปจนถึง Middle Note เนี่ย มันจะเป็นกลิ่นที่ เอ่อ เหลือพวก Neroli นะครับ Neroli เนี่ยจะอยู่ตลอด ซึ่งหอมมาก ความเขียวจะลดลงไปนิดนึง จะค่อยๆลด ค่อยๆลดลงไปนะครับ ในตามโน้ตเนี่ยเขาจะมีให้เห็นถึงโน้ตอย่างเช่น เอ่อ เวทีเวอร์ อะไรอย่างเงี้ย ผม ผมไม่ได้กลิ่นนะ อันนี้คนอื่นอาจจะได้กลิ่นนะ แต่ผมไม่ได้กลิ่น ผมจะได้กลิ่นแบบพวก อ่า แพชชูลี่ แล้วก็พวก พวกกลิ่นไม้ บูท อะไรพวกเนี้ย ซีด้า อะไรเงี้ย ได้กลิ่น แต่ว่ากลิ่น ไอ้ กลิ่นเวทีเวอร์ อะไรเงี้ยไม่ได้ อืม ซึ่งผมให้ความ ความธรรมชาติของกลิ่นเนี่ยให้ สิบ เต็ม สิบ เลยอะ กลิ่นเขาออกกลิ่นที่ธรรมชาติมาก แต่ว่าจะเป็นแนวสดชื่น clean fresh นะ จะไม่ใช่แบบว่าดึงดูดเยื่อยวนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยนะ จะเป็นกลิ่นหรู ดมแล้วผ่อนคลาย มีความแบบอโรมาติก อ่า ดมแล้วผ่อนคลาย ความทนของกลิ่นนี้ผมว่าเขาได้ทำได้ค่อนข้างดีในแนวของ citrus นะครับ ก็จะประมาณ หก หก ชั่วโมงนะ หก ชั่วโมง แต่ว่ากลิ่นมันก็จะติดทนนะครับ กลิ่นมันจะติดทนยิ่งฉีดเสื้อผ้าเนี่ย กลิ่นจะติดทนมากเลย คือ คือถ้าฉีดเสื้อนี่ผมแบบเคยแบบ สิบ ชั่วโมงนี่ยังได้กลิ่นอยู่เลย แต่ว่าถ้าผิวเนี่ยต้องอยู่ในอากาศที่ร้อนนิดนึง ถ้าอากาศที่แบบเย็นๆเงี้ย เขาจะไม่กระจายตัวเลยนะครับ คือ คือตัวนี้มันเหมือนออกแบบมาเพื่อให้อากาศร้อน เมืองไทยเนี่ยเหมาะกับการใช้มากเลย กลิ่นเขาหล่อหรูแบบหอมมากอะ แต่ว่าถ้าบางคนที่เขาไม่ชอบกลิ่นแบบกลิ่นเขียวๆอย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะไม่ชอบไป ซึ่งสำหรับผม ผมว่ามัน มัน มันไม่ขัดอะ มันเป็นกลิ่นที่มัน มันลงตัว มันไม่ได้เขียวแบบเขียวปี๋อะ อืม ความทนความกระจายโอกาสในการใช้เนี่ย ใช้ได้ทุก ทุก ทุกโอกาสเลยนะ ถ้า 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 ถ้ามีตังค์นะครับ <chuckles> ถ้ามีตังค์ เพราะว่าน้ำหอมตัวนี้เขาก็จะค่อนข้างแพงนะ มาในขนาด ห้าสิบ มิลเนี่ย ก็จะประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับ ต้องดูที่ แต่ละรอบ แต่ละล็อตเนี่ย ราคามันอาจจะแกว่งอยู่นิดนึงนะ ซึ่งช่วงอย่างช่วงเนี้ย ราคาก็จะดีดๆดีดๆขึ้นมา นิดนึงก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่ถ้าแบรนด์เนี้ย ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่คนพูดถึงเยอะที่สุดตัวหนึ่งเลยนะ คือหนึ่งในสามของแบรนด์นี้เลยตัวเนี้ย พูดถึงเยอะมาก มีคำชม ได้รับคำชม ได้รับการวิจารณ์อะไรเงี้ย บ่อยมาก และคะแนน Fragrantica เนี่ยนะ ได้ สี่จุดสี่แปด นะครับ เต็ม ห้า ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะ สำหรับน้ำหอมตัวหนึ่ง เอ่อ React เนี่ยผมได้ React จากตัวเนี้ยก็คืออย่าง อย่างแฟนผมเขาจะได้กลิ่นแล้วเขาก็จะบอกว่าให้กลิ่นมันแบบ มันผ่อนคลายอะ คือถ้าดมแล้วมันรู้สึกแบบ อืม นอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะไม่ได้รู้สึกว่ามันยั่วมันเท่มันอะไรอย่างงี้นะ มัน มันเหมือนมันธรรมชาติอะครับ ธรรมชาติดมแล้วแบบเออผ่อนคลาย อันนี้กลิ่นที่ฉีดไปเมื่อกี้ กลิ่นเขียวมันก็จะค่อยๆเบาลงแล้ว แต่มันยังไม่เบาลงสุดนะ มันต้องผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มเบาลง เบาลง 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 จนกรีนจะมีอยู่นิดนึง แล้วก็จะเป็นดอก ดอกไม้อะ มะลิอะไรอย่างเงี้ย เออ แซมเข้ามา ซึ่งหอมมากครับ อืม สำหรับตัวนี้ อืม ผมแนะนำให้ ให้ ให้หาลองนะ เพราะว่ามัน มัน มันซื้อขวดเต็มก็หายากอะนะ แล้วก็ อืม ถ้าได้ลองจริงๆ ตัวนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่ายูนิคเลยนะ เป็นตัวที่แบบมีเอกลักษณ์มาก มันไม่ ไม่เหมือนกลิ่นอื่นเลย คือหากลิ่นแบบแนวแบบให้เหมือนเหมือนเนี้ย ในตลาดเนี่ยหายากมากนะครับ ผมก็แนะนำตัว ตัวนี้ตัวหนึ่งใน ใน ในบ้าน Xerjoff นะ ให้ไปลองกันนะครับ โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ วันนี้ที่พูดถึงกลิ่นนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับ ในล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ